มาม่าเดี๋ยวก็จะถอนงอกให้
โอ้เฮียคิดว่าโกนมันจะง่ายกว่าไหม
อืม
ใช่เลยรูปร่างเธอนะ
ทำไมอะเฮีย
ฉันนึกถึงอดีตเหลือเกินเนี่ย
อ๋ออดีตอีกแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเธอเนี่ยผอมเอวบางร่างน้อยกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเดี๋ยวนี้นะกินยังกระยัดหมอนนอนมันเมาเห็ดพอพูดถึงเรื่องผัดเผ็ดเนี่ยโอ้โหหูผึ่ง
อร่อยเฮีย อร่อยก้อนเฮียนะ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก
กิน
นั่นแหละนี่ถ้าโถส้วมมันบ่นได้นะมันคงบ่นแล้วล่ะ
อืม บ่นอะไรอ่ะ
เวลาหนูไปนั่งแล้วมันคงจะบ่นว่าเมื่อไหร่มึงจะสุดสักทีโว้ย
อ๋อเฮียอย่าพูดสิพูดแล้วหิวอ่ะ
กินไปกินไป
อืม
พูดถึงอดีตแล้วมันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะ
อื ม
เออพูดถึงอดีตตอนที่เรารักกันใหม่ๆ
อืม
ที่เฮียเคยร้องเพลงให้หนูฟังหนูชอบมากเลยอ่ะนะ
จริงเปล่าเฮีย
เดี๋ยวหนูกินไปเดี๋ยวเฮียจะร้องเพลงกล่อมไปนะ
อืม
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเพลงนี้เหรอ
ขออีกคำ
เอาอีกเพลงแล้วกัน
อืม
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้ยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บที่หน้าฉันนี่
โอ้ยจะไปออกอัลบั้มที่ไหนกันล่ะลูกเอ้ย
นี่
แล้วบ้านไหนอะ
นี่เอ้าทำไมแต่ละคนหน้าตาเละมาเงี้ยไปโดนหมาที่ไหนฟัดมาลูก ฮะ
บอกให้ได้ใคร
กัดกับหมาที่โจเจมา
ที่ศาลเจ้าเนี่ยนะ
ที่ศาลเจ้าอ่ะ
โอ้ยหมาที่โรงเจที่ศาลเจ้าเนี่ยมันเชื่องจะตายเอาข้าวให้มันกินมันก็ไม่เห่าไม่กัดแล้ว
อืม
นี่พ่อคิดว่าฉันคงปัญญาอ่อนกับกระหมาใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่ฉันไม่ได้ปัญญาอ่อนเหมือนพ่อนะ ฮะ
อืม
หรือว่าแกไปมีเรื่องกับไอ้พวกคนแค่ที่ศาลเจ้า
อืม
นี่พ่อ มีเรื่องอะใช่ แต่ไม่ได้มีเรื่องไอ้พวกคนแค้พ่อดูผู้ชายนี่จะมีเรื่องคนแค้พ่อบ้าเปล่า
เออ นึกว่าโดนคนแค้ลุมกระทืบมา
อืม
แล้วหนูมีเรื่องกับใครอะลูก
ไอ้คนที่มันทำฉันนะพ่อ มันคือไอ้แปะที่อยู่ศาลเจ้าไงพ่อ
อะแปะ
นี่เป็นอะไรลมบ้าหมูเหรอ
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องคิดอะไรมากลูกเอ้ย ไอ้แปะนี่มันไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยหนุ่มๆรุ่นๆนะนะ
ทำไมพ่อ
มันเคยเป็นเพื่อนกับพ่อ
ถึงว่าพอฉันพูดถึงอาแปะพ่อถึงตกใจด้วยมันมีอะไรมากกว่านี้ไหมพ่อ
มันไม่มีอะไรแค่เป็นเพื่อนรักกันลูกเอ้ย เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบาน ไปไหนไปกัน เที่ยวไหนเที่ยวกันกินไหนกินกัน